ช่วยหนูหน่อย
โอ้ยช่วยเร็วทุกคนแค่คนละ1ออเดอร์เท่านั้น
แค่คนละ1ออเดอร์เท่านั้น
ใช่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามากันเร็ว
พ่อแม่พี่น้องจ๋ามากันเร็ว
ใช่จ้ามาช่วยกันกดตะกร้าคนละ1ออเดอร์2ออเดอร์เท่านั้นเร็ว
เร็ว
ระวังเนอจริงนะบอกก่อน
พี่จ๋า
มันติดง่ายมากนะพี่เบล
ไอเสียงเนอเนี่ยนะ
ใช่ มันง่ายมากนะบอกก่อน
ใครทำไมอ่ะ จริงเหรอ
ไม่รู้มันคือเรื่องจริง
หนูแล้วหนูอยู่สุพรรณแต่เกิดป่ะ
ใช่
อ๋อก็เนออย่างนี้เลย
ใช่
แล้วแก้หายไหมคิดว่า
มันแก้หายถ้าเราอยู่กับคนกรุงเทพเราจะไม่เนอแต่ถ้าเรามีเพื่อนเนอแล้วมันก็จะเนอไปเรื่อย
หรือไม่ก็เป็นกูเนี่ยแหละที่เนอตามมึง
เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเร็วๆ
ทุกคนครับทุกคนครับ ตอนนี้
ออเดอร์ที่รัก7,500
คณาขึ้นมา100,000น้องแจนขึ้นมา90,000แล้วกชเบลไปไหนแล้ว กชเบลยอดเท่าไหร่แล้วนี่
พี่ก็จะเยอะ
กชเบล
7,500แล้วขาดแค่2,500ที่รัก
ทุกคนครับ
ขอ 2,500
ทุกคนครับเร็วเร็วเร็ว
สุพรรณ
กดตะกร้าแล้วหายค้างเลยค่ะ
5ที่รัก
ค้างมากอ่ะ
5เท่านั้น
ค้างหรอ เบลใช้ Wi-Fi เคลื่อนที่นะ
2,500เท่านั้นที่รักจ๋า ขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหม
เบลใช้ Wi-Fi เคลื่อนที่
มันอร่อยมากจริงๆมันหอมมันหวานคาราเมลสุดๆมันหอมหวานคาราเมลสุดๆราคาไม่แพง
ทุกคนครับ ทุกคนครับ
ราคา
ไปเร็ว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 
นั่งกินนะดูหนัง
ไปเร็ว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 
ฟิน
เร็ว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 ทุกคนครับขาดอีก1,000ขาดอีก1,000ขาดอีก1,000
อย่าให้เสียชื่อสุพรรณบุรี อย่าให้เสียชื่อสุพรรณบุรี
ไม่ อันนั้นน่ะเห็นแล้วว่า
เร็วๆคนละ1ออเดอร์เท่านั้น
สวัสดีค่ะพี่
นะ179 บาท
แม่ค่ะตอนนี้ 5,000 แล้ว ตอนนี้ 5,000 แล้วเท่าไหร่
ตามมาจากช่องพี่เบล
คนละ1ออเดอร์เท่านั้น
จ้าพี่ที่มาจากช่องพี่เบล
รีบจิ้มจ่ายจบ
จ้าแต่ว่า
รีบจิ้มจ่ายจบ ตอนนี้มี90 บาทแล้ว
มาแล้วก็
90 บาทแล้วหนูขออีก10 บาท
ช่วย
เออ
หน่อย
พี่เนอร์แล้ววะ
กูพูดเนอะตามมึงแล้วเนี่ย
กูพูดไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยกูพูด
มันได้ยินข้างๆแล้วมันเนอร์ตามแล้วอะ
ง่ายมากคนเมืองใหญ่หนูอยู่บางปะมาจ้ะ
มันเนอร์ตามแล้ว
ทุกคนหนูแพ้เชื้อเรียบร้อยแล้ว
ละรำคาญเน็ตมาก
ไปโอนให้แล้วนะ
ฝากกดที
มาจ้าพี่แนนจ้า
คนอื่นนำแล้วค่ะ
มาจ้า
ตะกร้า
ขอปิดยอด10,000ได้ไหมขอยอด10,000 บาทตอนนี้เราเท่าไหร่
ค้างช่างมันเลย
ช่วยกันเร็วจ้ะเร็วยอดยังไม่ขึ้น4 นาทีสุดท้ายที่รัก
เอาไปเลย
4 นาทีสุดท้าย
ค่ะพี่ขาใครมา
ทุกคนอีก4 นาที
ช้านะคะตาม
4 นาที
อีก4 นาทีเร็ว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 
9 บาท
เร็ว
มัน4 นาทีสุดท้ายที่รัก
ทุกคนเร็ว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 
4 นาทีสุดท้ายช่วยกันหน่อย ยอดอีกแค่2,500เร็ว จะครบ10,000
กินได้หลายมื้อเลย
เร็วทุกคน
อยู่ได้นานถึงเลยค่ะ
ยอดอีกแค่2,500เร็ว จะครบ10,000
กินได้หลายมื้อเลย
เร็วทุกคน
อยู่ได้นานถึง
ไม่ขึ้นยอดไม่ขึ้น 7,500 อยู่
ถ้าเป็นการอีก กล่องเดียวไม่พอมันอร่อยจริงๆ
ยัง 7,500อยู่
มันอร่อยจริงๆ อันเดียวไม่พอเชื่อหนู
น้องเซียนอยู่บางปลามาจ้ะอยู่ตำบลสาลี
พอเอาไปกินแล้วมันจะกินเพลินมากกินดูหนังนี่เพลินสุดๆกล่องเดียวไม่พอถุงเดียวไม่พอเผลอโดนแฟนแย่งโดนน้องแย่งโดนลูกแย่งกินอีกเพราะมันอร่อยมาก
น้องเซียนอยู่สุพรรณบุรีจ้าพี่จ๋า เร็วๆ พี่จ๋ามาเร็วมากดตะกร้า
ทุกคนกด
มัน
ให้หนู
คาราเมล
ตะกร้า
หน่อย
หอมกรอบอร่อย
179 บาทอร่อยมาก
ทุกคนคะ
นะคะ
ป๊อปคอร์นเร็ว
เอาไปดูแล้วก็ติดใจติดใจจริงๆค่ะคุณแม่คะ
อร่อยมาก
แม่ก้อยจ๋าขอตะกร้าให้
เชื่อหนู
ทั้งกลุ่ม
เต็มร้อยหน่อยยอด
แล้วยังไงต่อ
300,000แม่
หนูขาดอีก3,000 ค่ะแม่
กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้า
เป็นคนจันทร์อำเภออะไรคะ
ทั้งกลุ่ม 300,000
20 คนกำลังสั่ง
จะหมดเวลาแล้วหนูจะไม่ได้ตังค์แล้ว
ไปเยาวชน
ซื้อค่ะ
แม่
โคราชค่ะแต่ว่าอำเภอมิสแกรนด์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวบอสอ่ะเขาต้องถามอยู่แล้วว่าขายได้เท่าไหร่
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนู
20 คนกำลังสั่งซื้อ
หนูเลยไม่อยากเขิน
แม่หนูอายเขา
สวยมากค่ะคนเก่งขอบคุณค่ะ
หนูไม่อยาก
แม่ก้อยช่วยลูกสาวหน่อยค่ะแม่จ๋ากดตะกร้า
ส่งกำลังใจให้นะพี่สาวคนสวยขอบคุณมากเลย
หนูไม่อยาก
ให้หนู
นะคะขอบคุณ
เขิน
หน่อย
ค่ะ
ทุกคนช่วยหนูหน่อย
ไม่ต้องแต่งเยอะสวยมากอย่าทาปากแดง
บอสถามอยู่แล้วว่าได้เท่าไหร่ นะ
แม่จ๋ากดตะกร้าพี่
สาวอุดร
ช่วยกันนะจริง
มันจะมีจังหวะไหนบ้างไหมที่เบลสามารถทาปากแดงได้
หนูไม่อยากเขิน
เราจะสามารถทาปากแดงได้บ้างไหม
179คูณ 5 ได้เท่าไหร่
179 คูณ 5ตีไปว่าอันละ 200อ่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะแบบนี้ก็สวยค่ะลูกแม่แบบนี้คือแต่งหน้าเอง
หารก็ 1,000แล้วก็หัก กล่องละ 30 บาท
ถ้าขึ้นเวทีรอบใหญ่อะถ้าขึ้นเวที
เร็วทุกคนถึงเวลาแล้วเร็วๆทุก
พี่จ๋ากด
รอบใหญ่
คนจ๋า
กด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 บูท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 
บอสมาเดินมาใกล้ๆกันแล้ว
ต้องค้างค้าง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
บูท
ค้าง
ยอดยังไม่
บูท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 
ค้าง
ถึงยอด
ไม่ค้าง
บูท
ยังไม่ถึงเลย
หายหรือยัง
บูท
พี่จ๋า
คะหายหรือยังคะคุณแม่คะหาย
บูทบูทบูท
คือยอดทั้งกลุ่มมาต้อง 300,000 แต่หนูไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เบลได้เท่าไหร่
หรือยังคะ คิดว่าเป็นคนเดียวค่ะ ไม่แม่มันอยู่กันเป็นร้อยคนเลยตอนเนี้ยอยู่กันเป็นร้อยคนแล้วคือเน็ตอะกระตุกไปหมด
แล้วแต่ว่า กลุ่มหนึ่งมันอยู่4 คนไง แต่หนูได้ 7,500 ไงแต่ว่าหนูอยากได้ยอดเยอะๆเพราะว่าจะได้ช่วยกันเข้าใจไหมในกลุ่ม
เน็ตกระตุกไปหมดค่ะคุณแม่ขาเป็นร้อยคน
28,000 บาทจาก 150,000
นะอย่างน้อยก็แบบ สัก10,000 ก็ยังดี
ขอคนละ 5ออเดอร์ตอนนี้เลย
อันนี้คือแบบ 5,000 แล้วนิ่งเลยคุณแม่ขา
คือ 300,000อะ
โอ้พี่เบล
จะให้พี่เบล
อันนี้
ขอบคุณแล้วค่ะ
ซื้อของ
5,000 แล้วนิ่ง
ก็หนูขอ
คนเดียว
เลย
ออเดอร์เดียวยังไม่ได้เลยแม่
มันก็อะไรอยู่ใช่ไหมทุกคนเราก็เลยต้อง
แล้วพี่เดียว
เต้นเหมือนพี่เบลนะได้
เดี๋ยวว่า
ฮะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไลฟ์ไปเบลหน่อยอะนี่ไง เร็วๆ
ไปตามพีดีมาเร็ว
179 บาท
เราจะต้องนับถอยหลังแบบ
ทุกคนหนู
จะนับถอยหลัง
ใช่ป่ะ
ขอร้อง
ไปตามพีดีมาเร็ว
แล้วนะ
โชว์เรื่อง
ทุกคน
นับ 3
สวยมาก
แม่ไปตามมีแต่มาปิดยอด 2,500
ค่ะฝากติดตาม
2 1
ให้หน่อย
ฝากเชียร์ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ
ให้มีแต่มาปิดยอดป๊อปคอร์นให้หน่อย
กดตะกร้าค่ะ
หนูขอสัก10,000จะได้ไม่อาย
กดตะกร้าค่ะ
จะได้ไม่อายเขา
กดตะกร้าให้หนูด้วย
กดตะกร้าค่ะ
เดี๋ยวบอสต้องถามแน่ๆทุกคน
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่
หนูว่าบอสต้องถามแน่ๆว่า
พี่เต๋า เป็นเอฟเฟกต์ในตัวด้วย
เอาไว้แบบ
สุพรรณบุรีได้เท่า
หรอ
ฟัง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 
ไหร่อ่ะ
เลิศเนาะ
หนูไม่อยากให้บอส
กดตะกร้าให้หนูหน่อย
กดหัวเราะกดขำกด
เลิศไหม
ทุกคนกดตะกร้าให้หนูหน่อย
แบบดีใจอะไรเงี้ยดีเนาะ
ของใครอ่ะ
โอ๊ย
คิดว่าตังปะน่ารักเลิศเลิศเลิศแม่
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย sorry sorry I'm so sorry
เลิศที่ มายังอ่ะ
แม่กดตะกร้า
นี่มาเร็วเขานับ
โอเค
ให้หนูหน่อยเร็วๆเร็วๆอยู่ทีมพี่เบลเร็วๆยายพี่เบลต้องสู้คน
ถอยหลังแล้วช่วยพี่เบลเสียงพี่เซียนเด่นมาก
มันเหมือนมันไม่ค่อยอันเนี้ย
เดียว ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋า
เออเออเออ
จ้าพี่จ๋า
ทุกคนจ๋าช่วยกดตะกร้าให้
เอาใหม่
โอเค
หนูหน่อย
อ่ะต้องมีอันนี้ดันไว้
ได้แล้วได้แล้ว
8,000ยัง
โอเค
8,000 หรือยัง
ทุกคนจาก 9,300 คน เก็บได้นาน3
ยัง
เดือนเพิ่งทำเมื่อวานสดๆร้อนๆ
7,500อยู่เลย 7,500 อยู่เลย
200
แล้วนะ
จ้าที่รัก
เบลพูด
อร่อยมากนะเม็ดมันแน่นมากนะบอกเลย
จริงใช่แล้วหอมมาก
เจ็บคอแล้ว
หอมมากหวานมากอร่อยมาก
มันหอมแม่ค่ะหายแล้ว
มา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 
ฮะ แม่อะไรนะคะ
มามา
สวยมากๆสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่คะ
เร็วๆยังไม่ 8,000ยังไม่ 8,000ยังไม่ 8,000 ไม่ใช่คนสุพรรณไม่ขับรถไปให้นะ
เป็นยังไงนะคุณแม่ ตอนนี้ยอดเราได้เท่าไหร่นะจ๊ะ 5,000 บาทยังมีการเพิ่มเลยค่ะคุณแม่คะขอไหมคะ
น้อง น่ารักมากพี่แนน
แม่คนนี้5,000 2,000 กำลังนะคะ
ช่วยกัน ช่วยกันอุดหนุน
ทุกคนกดตะกร้าครับป๊าป๊าเดิน
อย่าเร็ว
ค่ะ
จริง
ช่วยกันอุดหนุนทุกคนช่วยกัน
เพิ่มค่ะ เอากดอีกกดอีกเอาอีก1,000 ได้ไหมคะคุณแม่คะขออีก 1,000 ได้ไหมคะ
ช่วยกันเร็ว เร็ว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 
ขายเป็น6,000 บาท
ไหว
1,000เป็น6,000 บาท
4 นาที
ที่รักมีแบต
พี่ขายยาสีฟันได้2,000
สำรองไหม เตงมีแบตสำรองไหมขอจุ๊บหน่อยได้ไหม
นี่จุ๊บไฟอยู่จ้ะ
อ๋อโอเค
แม่
ไอ้คณามาไงวะเนี่ย
แม่
หนูถามว่าเน็ตโอเคไหมคะใครอยู่ตอบด้วย
เร็วเร็ว
แม่คะ
ค่ะ
พี่ขายยาสีฟันได้2,000ขายป๊อปคอร์นได้ 5,000
แสดงว่า
ชื่อค่ะ
ด้อมไอคณาชอบกินป๊อปคอร์น
เน็ตโอเคไหม
เร็วยอดยังไม่ขึ้นยอดยังไม่ขึ้นที่รัก
วันนี้ได้ 7,000 แม่งั้นกดไปอีกคนละ
ช่วยหนูตอบหน่อยแม่
น่ารักที่สุดใช่
พัน
น่ารักที่สุดเลยเน็ตโอ
ทุกคนครับ
แม่งั้นกดไปอีกคนละ
เคค่ะ
กดด้วยลูกเร็ววี
พัน 2,000
โอเคค่ะที่รักค่ะ
ไปนะน้ำยอดไหมคะ เส้นเสียงเบลไม่ไหวแล้ว
แม่กดไปอีกคนละพัน 2,000 คนละ500 ก็ยังดีค่ะคุณแม่คะ
พี่เบลอยู่นี่ ช่วยกดตะกร้าให้หน่อยได้ไหมพี่เบลอยู่นี่
จะได้ครบหนึ่ง
ทุกคนฟังเบลใกล้ทุกคนฟังเบลใกล้ๆนะ คือพอเบลอ่ะใช้เป็นโทรศัพท์ซัมซุงใช่ไหม เสียบไมค์อ่ะไมค์ไม่เข้า แต่ถ้าเบลใช้โทรศัพท์ iPhone เน็ตไม่ดีอีกต่อ Wi-Fi ก็แล้ว ไมค์เข้าแต่ภาพค้าง แล้ว คือตอนนี้หนูใช้ซัมซุงอยู่ มันต่อไมค์ไม่เข้าแล้วพอหนูตะโกนหนูเจ็บคอ
กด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 179 บาทค่ะคุณ
3นาทีสุดท้าย
กดตะกร้า
แม่ค่ะ
แล้ว
กัน
3นาทีสุดท้าย
179 บาท
เร็วยอดไม่กระดิกเลยยอดไม่กระดิกเลยเร็วเร็วพี่เบลมี power bank ไหม
นี่น่ะมีอยู่ 270 คนนี่น่ะกดกันไปค่ะ กดกัน
หนูขอยืมหน่อยได้ไหมขอจุ๊บหน่อยแบตเหลือ 10%แล้ว
9 บาทค่ะ คนรักคนเก่งคุณซันเดย์ขอบคุณ
ขอจุ๊บหน่อย
มีได้เลยครับ
ซันเดย์ ใจค่ะที่ตะการเลยค่ะจะชื่นใจจบ
เร็วเร็วที่บอกว่าใครอยู่
ชื่นใจจบ ชื่นใจจบกำลังใจคือกำลังใจ
ต่อด้วยหรือเปล่าคะ ไม่รู้
กำลังใจคือกำลังใจ
อ้าวแบตสำรองพี่ไปไหนอะ
179 บาทพี่เปียวขายของเก่งมากค่ะสู้ๆค่ะ
เร็วที่รักทุกคนจ้าขอคนละ1 ออเดอร์เท่านั้น
ขอบคุณค่ะคุณไดมอนด์รอดรวมเท่าไหร่แล้วคะ
มา
5,000 บาทค่ะ
ไม่รู้
สู้นะคะปังๆค่ะขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ตอนนี้สติไม่อยู่กับตัวแล้วทุกคน
พี่ค่ะคนที่กดตะกร้าช่วยพี่หน่อยได้ไหมคะ
สติไม่อยู่กับตัวแล้วขอคนละ1 ออเดอร์เท่านั้น
179 บาทค่ะคุณพี่ค่ะ
แล้ว 7,700แล้วเก่งมากเก่งมาก
179 บาทค่ะ
วะ
7,700แล้วเอาอีกเอาอีกทุกคนจ๋า
อ่ะดูแบตพี่ดิ
179 บาทค่ะป๊อปคอร์น
ใกล้ขีดแล้วเหมือนกัน
13
นะคะกลิ่นคาราเมลอร่อยมาก
ชาร์จไปเนี่ยพี่เบลจะชาร์จไหม
มันชาร์จอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรหนูชาร์จก่อน
ขอน้อง4 คนไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ยังเหลืออยู่หรือเปล่านะลองดูลองดู
ไม่รู้ค่ะคุณพี่ค่ะ
ลองดูยังเหลือไหม ขึ้นไหม
ไม่รู้
ที่รัก
ไม่ขึ้น
หมดแล้วว่า
ไม้ตัดไม้
เข้าไหม
10% ไม่เข้าแล้ว
ว่าของคนอื่นเขาไม่ได้เอาโชว์ขึ้นเพราะว่ายอดน้อย
ไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
แบตสำรองหมดแล้ว
ของคนอื่นไม่ได้โชว์ขึ้นนะคะเพราะว่ายอดน้อยค่ะ
10% ของหนูก็หมด
sorry ลูก
ไม่เป็นไรจ้ะพี่เบลขอบคุณมากจ้าเอาทุกคนยังไงยังไงกดคนละ1
เท่าไหร่
ต้องซื้อ power bank เพิ่ม
ออเดอร์ เอา ใช่แบตเหลือ 10%
power bank
กดชเบล 250,000
7,700 แล้ว
power bank หมด
7,700แล้ว
400
7,700แล้ว
ให้พี่ทีมงานเรียกน้องๆแต่ละกรุ๊ปไปถ่าย group shot นะครับแต่ว่าไม่ต้องลงไลน์นะถือไลน์ไปด้วย
7,700 แล้ว 7,700
หวานมากเลย
ทุกคนครับ
หวานกำลังดีค่ะคุณขาหวาน
อีก 1,000 ครับ
แบตจะหมด
ขาดอีก 1,000 ครับ
แบงค์ไหนแบงค์ไหน
กรุ๊ปนี้ไปถ่ายรูป backdrop กันก่อนเลยค่ะป่ะตอนนี้เลย
ได้ค่ะ
วันนี้เหนื่อยไหมคะดูแลตัวเองนะ
เบล
ฟังพี่เลี้ยงฟังเออาด้วย
เอาน้องไปถ่ายก่อน
ไปเร็วทุกคน
ไปเด็กๆกลุ่มนี้ไปเดี๋ยวไปต่อแถวกลุ่มต่อแถวกลุ่มนี้นะ ฟัง
ไปเลยทุกคน
ใครมากรุ๊ปถึงก่อนมากรุ๊ปช็อตก่อนแล้วค่อยไป เดี่ยวมาอ่ะ
ป่ะ
มากลุ่ม
เราเอานี่ก่อน
ถ่ายรูปช็อตก่อน
ช่วยกันทุกคน
ด้านนี้ด้านนี้จ้า
ให้เต็ม
ป่ะเราจะไปก่อน
ได้ครับ
อันหนูลงไลฟ์เหรอ
ยังครับ
ทุกคนช่วยกันคนละหนึ่ง
ไหลอยู่
มันน้อย
ด่วนเลยนะครับ
แต่พอไหม
ไป
ไปกันต่อทุกคน อ่ะหนูไปหมดเลยปะหนูไปแค่นี้
ใช่ค่ะเอาไปหมดเลย
อ่ะ
เราไปไหนอันนี้
เดี๋ยวไปถ่าย group shot ตรงนั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อแค่แต่ group shot ก่อนแล้วเดี๋ยวก็กลับมา
ใช่
ตรงนี้เอางั้นเอาของไว้นี่ก่อน
เอาของไปนี่ก่อนนะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวครับหนูไปเดี๋ยวพี่เอาไปให้ที่นู้นก็ได้ ไป
ทุกคนครับมา อุ้ยนี่ชานมชานม
ชานมร้าน
ชานมมาแล้วชานมน้ำกดชเบลมาแล้ว
เบลเบลเบลหนูไปนี่ก่อนจะได้
น้องๆวางไลท์ไว้แล้วก็ใส่สายสะพายนะครับเพื่อถ่ายรูปนะครับ
9,500 คนสวัสดีครับ
เราจะเดินยังไง
นะครับ คนที่ตาม
เก่งมากพี่เบล
นะ
สี่คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
ขาดแค่2,300 บาทกำลัง
เก่งมากเก่งมาก
เอาคุณคะ
ทุกคนครับทุกคนครับระฆังทองกดค่ะเร็ว
ยังไงตกลงท่าทางนะคะ แล้วก็สามารถปรึกษากันได้นะว่า จะอยู่ในรูปแบบอะไรนะคะ ขอไว้
เร็วคนละหนึ่งออเดอร์สองออเดอร์ปิดยอดให้หน่อยเร็ว
เราเป็น feel แบบนี้ไหมเป็น feel แบบผู้ดีผู้ดีหน่อยแบบคนหนึ่งยืนคนหนึ่งย่อคนหนึ่งนั่งล่างหันข้างออกอะไรแบบเนี้ยเนาะ feel แบบว่าสี่สาวเกาหลีแพงๆ group girl girl group
เกาหลี
เกาหลีหน้าฝอ
กำลังใจคือกำลังใจนะคะ
เร็วๆทำดี
Are you okay?
I'm okay.
Okay,
Are you okay, พี่เบล
You understand?
Understand.
Okay.
Okay.
Alright. อ่ะน่ะเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีคนนอนพื้น เออ
รู้ได้ไงพี่จะรู้ได้ไง
45,000 บาทเราทำได้ เราทำได้เราขาดแค่100,000เท่านั้นเราทำได้ ทุกคนสู้ไหมล่ะ
อีก 3,000 ครบ 10,000 บาท
เราขาดแค่45,000 บาทหรอ
เพราะเขาไม่ให้นอนอ่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วกชเบลอะ ดูยังไง หนูอยากเห็นยอดหนูอะพี่แชมป์ ดูยังดูได้ไหม
เท่าไหร่เสร็จแล้วเดี๋ยว
ไม่ดูจากมือถือเครื่องนี้มันไม่ขึ้น
อ้าวก็ใช้ไปได้ศูนย์
เออมันขึ้น0 บาท
งั้นได้0 บาท
เครื่องนี้มีปัญหา
ทำได้ดีทำได้
ไลฟ์จากซัมซุงอ่ะขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นยอดเลย
เร็วๆทำได้ดีทำได้ดี
ทุกคนเบลจะบอกว่าซัมซุงเบลดูยอดไม่ได้นะคะ
ทุกคนอย่าให้ฟ้าผิดหวัง
โอ้ยเมื่อกี้จะมา9,000
อย่าให้ผิดหวัง อย่าให้ผิดหวังนะจ๊ะคนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้นพี่จ๋าช่วยกันหน่อยเร็ว
เร็วๆแม่แม่จ๋าแม่แม่จ๋า
กชเบลเท่าไหร่ครับ
ทำดีๆ
169,000 บาท
อุ๊ย
ใช่ไหมครับ
ข้างบน
169,000 บาทขาด 1,000
จะต้องทำอะไร300,000ใช่ไหม
ขึ้นใหม่ 45,000 ของเก่า190,000กว่า
ของเก่า190,000
อีกสัก 200,000กับ
ช่วยกันเร็ว
40,000 240,000
ฮะ
ไปไปต่อที่ 300,000 เป็นทีแรกที่ได้
ๆทำดีๆทำดี
40,000 บาท
เป็นยังไงนะลืม
เร็วๆคนละหนึ่งออเดอร์ได้ไหม
4,000ค่ะคุณพี่
อ๋อ เบลลงไลฟ์แล้วเบลขึ้นใหม่ ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ
เอาอีก
160,000 200,000
เป็นคนไทย
เอายอดไลฟ์นี้ไปรวมกับ160,000 40,000
พี่จ๋าขอคนละหนึ่ง
ตอนนี้เท่ากับว่าเป็น200,000แล้ว
หอมมากหวานมากจริง
ตอนนี้เรา200,000แล้วใช่ป่ะ
ใครมี power bank ที่ดูอยู่บ้าง
เม็ดเอียงเลย ไลน์นี้48,000
ต่อมาให้อีก5 นาทีไม่เกิน
ภายใน1 นาทีนะคะ
ไลน์นี้48,000ไปรวมกับ106,900 100,000 10,300 คนจ๋า13,000 คนจ๋ากดตะกร้าเร็วป๊อปคอร์นคาราเมลครับป๊อปคอร์นคาราเมลเอาไปกันคนละห่อสองห่อคนละห่อสองห่อครับ คนละห่อสองห่อครับขาด80,000ขาด80,000ทุกคนทำได้เร็ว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  เดี๋ยว
สองเลยลูกไป
ยังไม่มีใครถ่ายแบบว่ากินป๊อปคอร์นให้ดู
เนาะ
เราต้องชิมป๊อปคอร์นแล้วก็กินโชว์ว่าแบบมันเป็นเม็ดใหญ่
ครับ ฮะ เออ อ่ะแม่บอก
ไปกล้องหลังไง
ขอบคุณค่ะ
ไว้ยังไงอ่ะ
ไม่ลองนะ โอเคแต่มันต้องถือสินค้าด้วยไหม
ปรับกล้องหลังก่อน
ถ่ายนะคะ มีเวลากลุ่มให้1 นาทีนะ เดี๋ยวตากล้องนับ1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3เปลี่ยนท่าได้เลยนะคะ
นี่แดงขาวน้ำตาลมา
เร็วไปครับ1 นาทีจับเวลานะจับเวลา1 นาทีนะคะเก่งมากไป ตกลงกันเลยนะคะกลุ่มต่อไปตกลงกันเลยนะ
นางเอาตะกร้าออกไปแล้วเหรอ
น่าจะใกล้
ทุกคนกดตะกร้าได้นะคะ
มาครับ
วันนี้น้องน่ารักมากเลยอ่ะเอาเงินรางวัลไปสั่งชานมไข่มุกให้ทุกคนได้กินกันนะคะ
เริ่มเลยไป
รอดกชเบลคือเอาป๊อปคอร์นนะคะออกมาให้กล้องเห็นแล้วนะคะ คือมันใหญ่มากเธอ มันใหญ่แบบใหญ่มาก
ไปเร็ว
นี่
เหลืออีก2 นาทีเหลืออีก3 นาที
อ่ะกดตะกร้านะคะ
ไปเมโยลูกไปเมโยไป
น้องๆแจกคนละแถวกระปุกนะครับ
3 2ไป4เลยเยี่ยม
เร็ว
ไป โอเคขอบคุณมากค่ะ
เลิศเลิศ
อันนี้จังหวัดอะไรทำไมอยู่คนเดียว
เด็กๆเซตต่อไปเลยครับ
ชัยนาทตายแล้วลูกชายก็ไม่ต้องแข่งตั้งแต่ชัยนาท อยู่คนเดียวเลย
ช่วยกันช่วยกันทุกคน
เด็กๆเน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมนะครับ
เอาใครถ่ายแล้วเอา
ได้ครับแม่ขอบคุณค่ะ
เอามือถือมาวางตรงนี้ทุกคน
เบลไปถ่ายเดี่ยวก่อน
เอ
ครับ
หันเข้ามือถือด้วย
ตรงนี้ได้เลยครับโอเค ต่อแถวตรงนี้ได้เลย
แล้ว
ดูรูปได้ไหมอันนี้ไม่ดูรูปเหรอคะเนี่ยถ่ายรูป
ให้กดชเบลก่อนเดี๋ยวน้องต้องไปไลฟ์ต่อ
เร็ว
ลงไปก่อนเลย
ได้ครับ ทุกคนกดตะกร้าครับกดตะกร้ากดตะกร้า
3ลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยอดหน่อยนะครับอัปเดตยอดตอนนี้กดชเบล กชเบลหาไม่เจอธนาพร124,000สินค้าเหลือ 1,500 ชิ้นสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ขอให้ตะกร้าโซเอานะครับ ด่วนนะครับด่วน เร็วเลยน้องแจงน้องแจงเท่าไหร่ดูซิ เก่งมากภูเก็ต 55,000 ภูเก็ตขออีก 40,000 ภูเก็ตครบ 100,000 เมื่อไหร่ถึงจะครบ 300,000เป็นที่แรกที่จบภูเก็ตมาเร็ว ภูเก็ตตอนนี้ 55,000 ถึง 100,000 ถึงจะครบ ไป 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 เร็ว แอดมินครับดูทีมภูเก็ต4 คนนั้นมีใครไม่ถึง 3,000 บ้าง เร็ว เช็คยอดด่วนนะครับ
หมดแล้ว
เร็วเร็วทุกคนสู้ๆ
ถูก
กดตะกร้า
เอาคนต่อไปมาเลย
ขอบคุณค่ะ
กดตะกร้า
น้อยอ่ะทุกคน
มหาสารคามมาก่อนมา
ไม่ได้รูปเลยรูปบงมาก น้อยอะแคมเปญเนี้ยรีบไปหมด
เร็วเร็วนี่ทีมกชเบลใช่ไหม
เนี่ยต้องไปแล้วเนี่ยรูปอุมากเลย
สองเร็ว
ไปไหนอะ ไปแล้ว
ของ
รูปอุมากพี่เต๋า
ไปไม่เอาหรือยัง
มันรีบเหรอ เดี๋ยวของหนู
เอาอะไรโทรศัพท์หนู
ใช่ครับ
เร็
กดเร็วๆกดเลยคนนี้เลยนะคะ
เอาอะไรเอาที่จำเป็นไปก็พอ
จะ หมดเลยอันนี้
เขาตั้งไลฟ์โอบีเรา
อ๋อโอเคได้ค่ะ ได้โอเคและอันนี้เอาอยู่ไหมฮะต้องลงเลยไหมคะ นี่ลงไลฟ์เลยไหม ทุกคนชานมไข่มุก กดซับ หนูขึ้นไลฟ์ก่อนเหรอพี่เชอเอมอะคะ
พี่เชอเอมไปแล้ว
ต้องขึ้นแล้วใช่ปะ
เขาเริ่มไลฟ์ไปก่อนแล้ว
แล้วเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้
ไม่รู้แล้วนี้หนูก็ไม่ได้ไลฟ์ขายอะดิ คนดู10,000อะ
ใช่
แล้วเนี้ยแม่ หนูงงอะเนี่ย
เขาเริ่มไปแล้วเหรออันนั้นมันต้องเริ่ม6 โมงใช่ไหม
ใช่มัน late
ทุ่มครึ่ง
ต้องไปนั้นแล้วเพราะว่าเชอเอมไปแล้ว
ไม่ใช่ไปแล้ว
ไม่ไลฟ์เฟซแต่2 ทุ่มครึ่ง
ไลฟ์เฟซแต่2 ทุ่มครึ่งนะถ้าในประกาศอ่ะที่ประกาศหน้าเพจอ่ะ
ก็ตอนนี้มัน
อ๋อนี่2 ทุ่มแล้ว
บอกว่ารีบ
นี่มันไม่ใช่6
มัน2 ทุ่มแล้ว
เซลฟี่กับชานมให้หน่อยพี่บอล
ทุกคน4 นาทีสุดท้ายก่อนเบลต้องลงเขาขอ40,000
เพราะว่าเขาเริ่มไปนานแล้ว
ถูกแซงเลยนะ